แท้แดง สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้วิมีพัสดุมาส่งนะคะอ้ายเลาก็โทรมาแล้วว่าให้ไปรับพัสดุอยู่ข้างล่างเลยครับนะคะเดี๋ยวเราก็สิไปรับพัสดุว่าข้างในกล่องมันเป็นอิหยังค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ พัสดุจากน้องป๊อปค่ะ เดี๋ยวมาแกะกันค่ะ โอ้โห มาแล้วบักเชอรี่นะคะ โอ้ยได้กินอีหลีขอบคุณน้องป๊อปด้วยนะคะเดี๋ยวเอาไปให้แม่ใหญ่ได้สองกล่อง ไปหาเอาไปให้แม่ใหญ่กันเลยค่ะ พี่เบลแม่ใหญ่ไปไหนอ่ะ
แม่อยู่ห้องนู้น
พี่ป๊อปฝากเชอรี่มาให้
แม่อยู่ห้องนู้นเดี๋ยวพาไป
คือเป็นจั่งซั้น
อืม
หยังบัดทีนี้ป๊าดใส่สูทไหม
อืม
คืองามแท้
งาม
อันน้องป๊อปเพิ่นฝากหมากไม้มาให้บักหว้าญี่ปุ่น
โอ้เป็นตาแซ่บ
<laughs>
แรงมากหวาน
โอ้
บอกว่าญี่ปุ่น
เอาคือเป็นตาเมื่อยหม้อยแท้บัดทีนี้
เมื่อยอยู่ น้องหยังก็ล่ะน้องป๊อบ
น้องป๊อปไทยสุรินทร์
อ๋อจ้ะ ขอบคุณน้องป๊อบเด้อ
ค่ะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาผู้เฒ่าอีหล่าเอาอีหล่าเมียนบาดนี้
จ้ะ กลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่เราเอาบักเชอรี่นะคะ หรือว่าบักหว้าเมียงนอกนี่ล่ะ เอาไปให้แม่ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เบิ่งท่าทางของแม่ใหญ่นะคะ อิดโรยมากเลย เนื่องจากอาจจะบ่ได้พักผ่อน แล้วก็ตอนนี้มีอาการปวดแขนนะคะ ปวดแขนแล้วก็นิ้วบวม นิ้วบวมกระจากจางๆนี่แหละกำบ่ได้นะคะ ก็อาจจะด้วยสาเหตุที่ว่าขยับเขยื้อนบ่อยนะคะ แล้วก็ คือมันก็ยังไม่ได้หายสนิทจั่งซี้นะก็ออกไปทำการทำงานแล้วนะคะ ก็เลยกลับมาเมื่อวานนะคะ กลับมาเมื่อวานนี้ แต่มื้อนี้นะคะ มีอาการปวดแขนแรงแล้วก็นิ้วบวมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังให้ แม่บ้านนะคะ เพิ่นเฮ็ด เขาเรียกว่าหยังนะ เอาลูกประคบมาประคบให้อยู่นะคะ วิก็เลยบ่กวนแม่โดนนะคะ อยากให้แม่เลาพักผ่อนเยอะๆ เพราะว่าไปหลายวันนะคะ ผู้เฒ่าออกงานหลายมื้อ นะคะก็ ให้เลาพักผ่อนท่าทางแม่ก็เมื่อยแรงค่ะ ทุกคนก็เลยสอบถามข่าวคราวกัน สักคราวหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นก็สิถามเรื่องคายองคายอ้อเป็นจั่งใดอีหล่าไปเบิ่งแล้วนะคะ ก็สิบอกว่า ม่วน ไม่สลับซับซ้อนอะไรเลยนะคะ ก็เดาเรื่องได้ง่ายอยู่ แล้วก็ถ้าเราเป็นหมอลำเนาะ เราก็สิเข้าใจว่า เออ บางบริบทนี่มัน เออ ใช่นะ อิหยังจั่งซี้นะ เออ เราก็เบิ่งเสพเอาความสุขอะ เสพเอาแง่คิดนะคะ แง่คิดก็บ่ได้มีหยังมากมายค่ะ ก็คือศรัทธาความเชื่อ แล้วก็ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาอาจจะเป็นกุศโลบายเพื่อที่จะให้ทีมงานทีมเวิร์กนะคะ อยู่ในร่องในรอย อยู่ในกรอบของศีลธรรมนะคะ แล้วก็การรวมตัวที่อยู่กันเป็นหมู่คณะใหญ่ๆ ก็ต้องมีการสามัคคีนะคะ บ่ผิดศีลธรรม เหล้ายาปลาปิ้งบ่ให้ เพราะว่ามันสิเกิดเรื่องมากมาย ซึ่งเราเป็นหมอลำเราก็สิเข้าใจง่ายๆนะคะ บ่ได้ยุ่งยาก แต่ว่าก็สอดแทรกนะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมนี่ล่ะค่ะ ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งได้ชมกัน โดยเนื้อเรื่องนะคะ วีก็คิดว่าเรื่องนี้ วีให้สักประมาณ 9 เต็ม 10 ก็แล้วกันค่ะ มันก็สิมีอยู่บางช็อตนะคะ ที่วีคิดว่า บ่แม่นบางช็อตค่ะ คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับ CG CG ที่แบบมันยังบ่ทันเนียนปานใดนะคะ แต่ว่าก็โดยรวมแล้วนะคะ ก็คือเป็นตาย้านล่ะ เออ เป็นตาย้าน ม่วน เข้าใจเนื้อเรื่องได้ง่ายนะคะ แล้วก็บ่สลับซับซ้อนแรง แล้วก็คิดว่า ดูเบิ่งได้ทุกวัยค่ะทุกคน เบิ่งได้ทุกวัย ซึ่งหนังเรื่องนี้คิดว่าน่าจะนำเสนอในทุกๆด้าน บ่แม่นว่าวัยรุ่นเบิ่งอย่างเดียวค่ะ บ่แม่นวัยรุ่นเบิ่งอย่างเดียว เราสื่อไปถึงว่าผู้เฒ่าผู้แก่เราสามารถเบิ่งได้จั่งซี้น่ะนะ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่เคยเห็นหมอร้องหมอลำ มันเหมือนสอดแทรกคำว่าหมอลำเข้าไปว่า สมัยก่อนหมอลำนี่มีตั้งแต่ผู้เฒ่าเบิ่ง เด็กน้อยวัยรุ่นก็บ่เบิ่ง สมัยนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นมีอิหยังมากมายขึ้น มีเต้น มีตลก มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ รวบรวมไว้ในหมอลำ ฉะนั้นเราเลยสามารถเบิ่งได้ทั้งผู้เฒ่า เทิงคนหนุ่ม แต่หนังเรื่องนี้คือกัน สังเกตได้ง่ายก็คือ หนังเรื่องนี้ ผู้เฒ่าเข้าโรงหนังเบิ่ง เออ ผู้เฒ่าเข้าโรงหนังเบิ่ง โดยปกติน่ะ มันจะมีแค่วัยที่วัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นหรือวัยทำงานเท่านั้นที่จะเข้าไปเบิ่งหนัง แต่หนังเรื่องนี้สามารถดึงดูดผู้เฒ่า ผู้แก่ เข้าไปเบิ่งหนังเรื่องนี้ได้นะคะ ซึ่งน่าจะประมาณวัยกลางคน ซึ่งพี่วิน่ะ ไปเบิ่งหนังมาเมื่อวานนี้ก็สังเกตได้เลยว่ามีตั้งแต่วัย 50 50 นี่ ไปเบิ่งแล้วนะ 50 ก็มี 60 ก็มี ก็ยังมีอยู่จั่งซี้น่ะนะ นะคะ ก็น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้ที่สามารถเป็นแรงดึงดูดให้ผู้เฒ่าวัยขนาดเนี้ยเข้าไปเบิ่งหนังได้นะคะ ซึ่งมันก็บ่ได้ถือว่าแบบสมัยใหม่ไปเลยนะคะ สามารถดูได้ทุกๆวัยเลยนะคะ สำหรับเรื่องนี้ มีตินิดเดียวนะคะ นิดเดียวนั่นก็คือแบบในเรื่องของ CG เท่านั้นค่ะทุกคน อาจจะไม่เนียนนิดนึงเท่านั้น แต่ว่าโดยเนื้อหาของเรื่องกะม่วนค่ะ แล้วก็ผีเยอะ <laughs> บ่ได้มีแค่ฉากสองฉาก ผีเยอะมาก แล้วก็ทำให้เราแบบใจเต้นตุบๆ ผู้ทางข้างนี่คือปิดตาอยู่ตลอดเวลา ซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งนี่คือฟังเสียงเอา <laughs> นะคะ เพราะว่ามาทุกช็อต ทุกช็อต ทุกช็อตเลยนะคะ เอ้า แล้วแต่ผู้มักค่ะพี่น้องคะนะคะ แต่ว่านี่ส่วนตัวของวีก็โอเค 9 เต็ม 10 เท่านั้นค่ะพี่น้องนะคะ นะคะ ยังไงก็ปากต่อปาก มันสู้เฮาไปเบิ่งเองด้วยตาบ่ได้นะคะ ให้พี่ให้น้องไปเบิ่งเลยค่ะ คายอ้อนะคะ สำหรับวีนี่ก็คือได้เห็นในอีกแง่มุมของหนังนะคะ ที่เฮาบ่คิดว่า เฮ้ย หนังเรื่องเนี้ยมันสามารถเฮ็ดให้ผู้เฒ่าได้ไปเบิ่งหนังเท่านั้นนะคะ ก็อยากให้พี่ให้น้องไปสัมผัสด้วยตาของเจ้าของเองว่ามันสิม่วนหรือบ่ม่วน มันสิเป็นตาย้านหรือบ่เป็นตาย้าน มันสอดแทรกอิหยังเข้าไปแหน่นะคะ เพราะว่ากินอาหาร บางคนมักรสจัด บางคนมักรสอ่อนๆ บางคนมักเค็ม มักเปรี้ยว มักหวาน จั่งซี้น่ะนะ มันก็ว่าให้กันบ่ได้เนาะ ฉะนั้นไปสัมผัสด้วยตาของพี่น้องเอง มักหม่องใด บ่มักหม่องใดก็ไปสัมผัสเบิ่งในเรื่องคายอ้อค่ะ หนังของคนอีสานค่ะ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ วีก็เอาอันนี้ไปให้แม่ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณน้องป๊อปด้วยนะคะ ส่งมาให้แม่ใหญ่ แล้วก็ส่งมาให้พี่วินำ ซึ่งจริงๆ แล้วพี่วิมักกินหมากเชอรี่มากนะคะ มักเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว คือ 4-5 ปีคืนหลังนี่พี่วิจะซื้อกินตลอดนะคะ ซื้อกินเอง ช่วงที่มีเงินค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยากจะรู้ว่าผลไม้เมืองนอกมันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ ความใฝ่ฝันบักแอปเปิลนี่คือตอนเด็กน้อยนี่แบบ จนแอ่วแม่กิน สมัยตอนเป็นเด็กน้อยอีหลีน่ะ แอ่วแม่กินบักแอปเปิลพี่น้อง หน่วยละ 10 กว่าบาท หน่วยหนึ่งเด้พี่น้อง หน่วยละ 10 กว่าบาท แม่บ่กล้าซื้อให้กิน คือแบบติดตานั่นมากเลยบ่กล้าซื้อให้กิน ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหมากไม้เมืองนอกนี่มันเป็นอิหยังที่เราฝันหาเราอยากเห็นอยากกินอยากลิ้มลองเบิ่งพอใหญ่ขึ้นมาวิก็เลยเป็นคนที่แบบว่า อยากกินอิหยังซื้อกินหมากไม้อิหยังที่แบบว่าเฮ้ยมันแปลกๆเป็นของเมืองนอกอยากกินอยากเห็นอยากรู้จั่งซี้น่ะนะก็เลยไปขวนขวายหามากินค่ะก็เลยมัก ตอนนี้คือมักบักเชอร์รี่เพราะมันเป็นหน้าเชอร์รี่นะคะ น้องป๊อปก็เลยส่งมาให้กินค่ะ แล้วก็แม่เย็นก็มักเดะนี่ว่าตั้งแต่ ซื้อหมากอันนี้มาก็สิเอาไปให้แม่เย็นกินนำนะคะแต่ว่าแม่เย็นบ่อยู่แล้วเราก็ นั่นแหละเราก็สิมาซิมรสชาตินะคะอุตส่าห์ส่งมาจากพู้นเดะกรุงเทพพู้นเดะน้องป๊อปซื้อมาให้นะคะเราก็สิบ่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้นเช็ดๆๆๆ แซ่บๆ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ฉ่ำอยู่ บักหว้าเมืองนอก ถ้าเอาไปแช่เย็นนะคะจะอร่อยมากขึ้น สำหรับบักเชอรี่นะคะกล่องนี้ก็อาจจะแพงนิดนึงนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินบ่อยนะเราไม่ได้กินบ่อยแต่ว่าเราชอบอะถ้าเราชอบเราก็ จัดเลยค่ะ ขอบคุณน้องป๊อปมากๆเลยนะคะที่ส่งเชอรี่มาให้พี่วีกินนะคะใครอยากส่งอะไรมาให้ก็ส่งมาได้เลยนะคะที่บ้านพักเสียงอีสานค่ะรอรับอยู่นะคะขอบคุณน้องป๊อปนะคะขอให้เฮงๆมันๆรวยๆเด้อนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณ ทุกคนที่ดูคลิปจบนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย